สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสัตว์ประหลาดนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวผมไม่ได้ถ่ายนานมากนะครับใน YouTube นะครับเดี๋ยวเพราะว่าตอนนี้ลูกงูมันค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นเป็นหน้า season ของลูกงูนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูนะครับว่าลูกงูในตอนนี้เรามีอะไรอยู่บ้างนะครับ แล้วก็มีตัวไหนน่าสนใจตัวไหนเปิดจองหรือว่าติดจองหรือว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูว่าตอนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับไปเลย
ไหนตัวแรกครับ
นี่ครับ อันนี้ บี เค เค Reptile นะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการของเราในวันนี้นะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจออกกล้องแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะให้ดูตั้งแต่งูเอาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตรงนี้ก่อนดีกว่า ตรงนี้ก่อนดีกว่า ตรงเนี้ยคือปี สองพันยี่สิบเอ็ด หมดเลยเอ้ย เดี๋ยวผมให้ดูกว้างๆก่อน คือตอนเนี้ยลูกงูปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรามีเยอะมากนะ มีตรงเนี้ยหมดแล้ว อันเนี้ยคือขายหมดแล้วนะครับ ลูกค้า ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็คือขายหมดแล้ว ป้ายแดงๆนี่คือติดจองหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าแล้วตอนนี้เหลืออะไรอยู่บ้าง แล้วมันก็จะมีตัวที่เข้ามาข้างล่างก็มีนะ ข้างล่างก็ขายแล้ว เดี๋ยวเราจะไล่ดูไปทีละกล่องด้วยกัน พูดทำไมนะ ขายแล้วพูดทำไม อ่ะ ไล่ไปฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งนี้ อ่า เริ่มที่ตัวแรกที่ตอนนี้เราเรามีน่าสนใจเดี๋ยวผมปิดไฟนี้ก่อน ไอ้ไฟนี้มันหลอกตาพอสมควร ตัวนี้ Banana Butter นะครับ โคตรสวยดูดิ อ่า Banana Butter เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับ ให้เห็นชัดๆนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณเค
ตรงนี้อยู่ที่เก้าพันแปด
อุ้ยไม่แพง ตอนนี้ลูกงูมาอ่าเป็นช่วงหน้างูครับ มีงูให้เลือกเยอะมาก แล้วก็สีดีอ่าน่ารัก ราคากำลังดีนะครับ เพราะว่างูยังเด็กนะครับ
บานาน่าธรรมดา
อันนี้บานาน่าธรรมดา อ่า แต่ดูสีนะครับ สุดยอดไหม สีเหลือง สีส้ม อลังการงานสร้าง นี่ อันนี้ขนาดบานาน่าธรรมดานะเนี่ย โอเคไป เดี๋ยวช้า เดี๋ยวช้า เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้อยู่ไว้ก่อน นี่นี่ตรงนี้ เรามี normal ด้วยนะ เริ่มต้นที่ สองพัน บาทนะตัวนี้ลอกคราบแล้ว เปิดตัวนี้เลยก็ได้ ตัวอื่นก็ยังมี พวกนี้ยังไม่ลอกคราบนะครับ พวกไหนที่อยู่เปียกๆอะไรเงี้ยครับ ก็คือไม่ต้องไปตกใจนะครับ ว่าเขาจะป่วยหรือว่าอะไรครับ ไอ้ไอ้พวกนี้คืองูที่เด็กแรกเกิดมายังไม่ได้ลอกคราบนะครับ เราก็ต้องให้อยู่อย่างนี้ก่อนนะจ๊ะ อ่า ตัวนี้ลอกคราบแล้ว อันนี้รอกินครบสามมื้อนะครับ ก็พร้อมส่งย้ายบ้านได้แล้วนะครับ normal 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 นะครับ ถ้าเป็นพวกนี้ก็เริ่มต้น สองพัน บาท แล้วก็ถ้าเป็นตัวเมียก็ สองพันห้าร้อย ราคามาตรฐาน ราคาแบบกำลังกำลังดีเลย
อืม อืม
อันนี้ตัวเมียใช่ไหม
ไม่หรอกค่ะ
ยังไม่ลอกคราบ อันนี้ก็ยังไม่มียังไม่มีลูกเจ้าของนะ ก็ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยครับ อ่ะไปต่อมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ขยับมาอีกตัวหนึ่งเอ้ย อันนี้ masterpiece เลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
มีแต่คนหา ตัวนี้คือ Bell Blue Eye Leucistic นะครับ
แบมบู
เบลนะครับ แต่ว่าตัวนี้พิเศษนะครับ หนึ่งพิเศษคือมันเป็นตัวเมียด้วย
อืม
มันเป็นตัวเมียด้วยราคาก็อยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับ ตอนนี้แล้วก็ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแพลตินัมแบบทั่วไปที่เราเห็นอะ butter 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 lesser อะไรพวกเนี้ยครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในแพลตินัมของมันเหมือนกัน ก็คือ bamboo ผสมโมจา นะครับแบมบูมูจานะครับ มีต้นสายต้นทางมาชัดเจนนะครับ เวลาไปจ่ายลูกมันก็จะทำแบมบูได้เหมือนกัน อ่า น่าสนใจตรงนี้ ราคาอยู่ที่หมื่นแปดตอนนี้เหลืออยู่สองตัว มาเมื่อวานนะ เมื่อวานมีอยู่สี่ห้าตัวก็วันนี้เหลือแค่สองตัวมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
ดูนี่ตัวนะอันนี้ ไม่มีบัตเตอร์
อันนี้ butter
มาได้ตัว
banana butter อีกตัวหนึ่งอ่า
ตัวนี้สวยนะ
สวยไหม คุณชอบตัวไหนมากกว่ากัน
ตัวนี้สวย ตัวนี้ตัวนี้สวย
ตัวนี้มันคือเบอร์อะไรวะ ตัวนี้คือเบอร์สอง น่ารัก ที่จริงผมผมชอบทั้งสองตัวนะ ผมว่าสีสีมันกำลังดี แล้วก็เอาไปทำงูขาวได้ บานาน่าก็ไปผสมอะไรก็สวย แล้วก็ทำงูขาวได้ อ่า ต่อไปต่อไป
อินเดีย
อันนี้ albino albino ธรรมดายังไม่ลอกคราบ
นี่โน่
แต่นี่ขนาดยังไม่ลอกคราบผมว่าสีมันก็ใช้ได้นะอุ้ยกำลังลอกเลยดูดิ
ดูก่อน
ดูดิทุกคน กำลังกำลังกำลังเนี่ยกำลังดันดันคราบกำลังจะหลุดเลยอะดูดิโอเคโอเค เราปล่อยเขาให้เขาลอกคราบไปดีกว่า อันนี้อันนี้อีกตัวหนึ่งอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ย albino อีกตัวหนึ่ง albino อีกหนึ่งตัว อันนี้อะไร
อันนี้บัตเตอร์
นี่ butter อ่า ใครหาสาย butter ที่เอาไว้ทำงูขาวนะครับ นี่เลย แนะนำตัวผู้นะครับ อึ๊บอ่ะดูฝั่งดูสีตรงนี้จะเห็นชัด อ่า อันนี้คือสีที่ยังไม่ได้ลอกคราบนะ ถ้าลอกคราบจะสว่างกว่านี้ มันมีอยู่ตัวหนึ่งมั้งที่ลอกคราบแล้วนี่ไงนี่ นี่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  เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่ะ อันนี้เก็บก่อน ปิดดีๆ ไอ้กล่องนี้รุดบ่อยมาก
อ่าฮะ
นี่นะครับ butter นี่เราคาบแล้ว ฮึบ นี่เป็นไง โคตรสวย ยังไม่มีเจ้าของใช่ไหมเอ่ย
ยัง ยังไม่มีเจ้าของ
ยังไม่มีเจ้าของ ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่
ห้าพันบาท
ห้าพันบาทโห สีแบบนี้นะครับ ลายแบบนี้ห้าพันบาทนะครับ ยังไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำอ่ะ เข้าไปเลย สวยงาม รอกินครบสามมื้อถึงจะย้ายบ้านครับ คือตอนนี้ครับลูกลูกค้าจะยังเอากลับบ้านไม่ได้เลยนะ ต้องต้องรองูกินครบสามมื้อก่อน เพราะงูพวกนี้ยังเป็นงูเด็กอยู่ ร้านต้องดูแลให้ จนกว่าเขาจะกินหมูแช่แข็งอะไรเป็นอะไรเงี้ยครับ ก็คือร้านจะฝึกให้หมดเลยตั้งแต่เริ่มกินมื้อแรก
เอ็นชี
นี่อะไรอ่ะเอนชี่
เอ็นชี
อันนี้เอนชี่ นี่ใครชอบสายที่จะ
ไอ้ตัวนี้เหลืองนะ
เอาไปเคลียร์ลายตรงฝั่งใกล้ ฝั่งพวกลายเบนอะไรพวกนี้ครับ ก็เลือกตัวนี้ได้เลย นี่เอนชี่สวย ถ้าใส่กับ banana ก็ทำ banana ที่กะน้อยๆ หรือถ้าไม่มีเลยก็ได้นะไอเอนชี่เนี่ย
เชลอ่ะ
อันนี้ pastel pastel ธรรมดาก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย บาทนี้ตัวเมีย อันนี้พาสเทลตัวเมีย สีส้มเลยนะ นี่เป็นไง สีเหลืองส้มเลย
ต้องมีตัวผู้อีกตัวนึง
มีตัวผู้อีกตัวหนึ่ง ที่จริงมันมีอีกตัวหนึ่งนี่นี่ตัวผู้ ไอตัวเนี้ยพร้อมย้ายบ้านแล้ว นี่ตัวเนี้ยสีดีด้วย ใครชอบ เอากลับบ้านได้เลยครับ ตัวนี้ สีโคตรโคตรดีอ่ะตัวเนี้ย สี่พันห้าร้อย บาทใช่ไหมตัวผู้
ใช่
เนี่ย สี่พันห้าร้อย บาท สวยอยู่ สวยอยู่ ใช้ได้ใช้ได้
นี่บานาน่าหมู
Banana โม ใครชอบโมนะครับ โมเป็นยีนทำได้ทุกทุกสายนะครับ ดูลายวงวงของมันสวยมาก แล้วก็พอเข้ากับ banana ก็เป็นเหลือง สวยมากสวยมากอ่ะ เก้าพัน
ใช่เก้าพันแปด
เก้าพันแปดร้อยบาท อ่าเหลืออยู่สองตัว ไปต่อไปแบบเร็วๆ อันนี้อันนี้คือคือยังมีขายนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกพวกป้ายอย่างเงี้ยติดจองละแต่ถ้าตรงเนี้ยยังมีขายที่เราเปิดเปิดให้ลูกค้าดู
และเผ็ด
Leopard พาร์ท
และเผ็ดธรรมดา
Leopard pastel ผมผมเขียนผิด
อ๋อ
<laughs> Leopard pastel นี่นะครับ นี่มันเหมือนพวกงูงูเหลือมนะ งูอะไรนะ
โอ้เหลือหลามมา
มันเหมือนพวกเอองูเหลือม
เอ้ black eater black eater เหลือหลามของมันอ่ะ
ป่า เออเอออะไรอย่างนั้นอะ แนวเนี้ยนะ แต่มองไกลๆก็เหมือนไอ้นี่เหมือนกันนะอนาคอนด้า เขียวมันเขียวเขียวดำไอ้สวยสวยใช้ได้ แล้วก็อันนั้นอะไรอ่าอันนั้นน่าจะเป็นพวก butter เหมือนกัน butter มีอยู่หลายตัวอ่ะเหมือนเหมือนแบบเดียวกันอ่ะตัวนี้ก็สวย
เตอร์ บัตเตอร์ บัตเตอร์
เออ butter butter เหมือนกันอ่า แล้วก็มีตรงนู้นเป็น spider มั้ง spider
อันนี้พาเทล
pastel
บัตเตอร์พาร์ท
อันนี้ butter pastel
รอล็อกคาบ
แล้วก็เป็น
บานาน่าโม
banana โมเหมือนเดิม
อ๋อ
อ่า banana โมเหมือนเดิม
สองคน อันนั้นคือพาเทล
อ่ะอันนี้ banana pastel ตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเปิด banana pastel ให้ดู นี่ยังไม่ลอกคราบนะแต่สีมันจะดีกว่านี้ อ่า banana pas ไปเราลอกคราบ อันนี้ spider spider ตัวเมียนะครับเพิ่งมาตัวนี้ยังยังเปียกๆอยู่เลย spider เมียอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ
ห้าพัน
ห้าพันโคตรถูกได้ตัวเมียด้วยนะครับ ได้ตัวเมียด้วยถูกถูกถูกใช้ได้อยู่ แล้วก็เดี๋ยวลงมาข้างล่างข้างล่าง ตรงนี้ก็มีตัวที่น่าสนใจอยู่อันนี้ butter อีกตัวหนึ่ง ไอ้ตัวนี้ผมชอบนะชอบกว่าตัวเมื่อกี้อีกมั้งเผลอๆอ่าอันนี้ butter อีกตัวหนึ่ง สวยงามนะครับ แล้วก็ขยับมาอีกเฮ้ยตัวเนี้ยสวยแต่มีติดจองแล้วแต่เดี๋ยวให้ดูได้ Mojave pastel ใช้ได้เลยดูแลเขาสิ ดูลายดูสีดิครับท่านผู้ชม เป็นไง อลังการมาก โคตรสวยโอเคไปเหมือนจะเหลืออยู่นะเดี๋ยวผมไปหาดูก่อนน่าน่าจะเหลืออยู่น่าจะเหลืออยู่ตัวหนึ่งแต่ยังไม่ลอกคราบเดี๋ยวลอกคราบเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูในไลน์นะครับใครที่ต้องการซื้อของหรือว่าอยากดูชุดอัปเดตใหม่ๆก็ติดตามไลน์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้ง คิว อาร์ Code แล้วก็ลิงก์ไว้ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากเลยเคลองคีบตัวนี้ให้เขาดูหน่อย อันนี้คือ Banana Spider อย่างที่บอก Banana ไปเข้ากับอะไรก็สวยนะ อันนี้คือเอาเอาสี Banana ไปใส่กับลาย Spider อันนี้ไฟมันเหลืองไงนะผมให้ดูไฟขาวๆเนี่ยเป็นไง เห็นชัดเลย สีดีมาก เอ้ย เล่นกล้องด้วย เล่นกล้องด้วย เล่นกล้อง อันนี้อยู่ เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ รอกินครบสามมื้อนะครับ ก็สามมื้อก็ประมาณสามอาทิตย์ สามสี่อาทิตย์ก็ ก็พร้อมย้ายบ้านแหละ อ่า เดี๋ยวพาไปดูงูตัวอื่นด้วยที่ลูกค้าจองไปแล้ว มีผมอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากนำเสนอคือนี่นี่นี่ Banana Black Pastel โคตรชอบเลย ดูดิ สีมันแบบ เจ๋งมากอะโคตรเท่อะ แบบเป็นสีเหมือนมันม่วงครับ แล้วก็มี มีสีส้ม แล้วก็มีขอบส้ม แล้วข้างในก็ยังมีลายอีก สวยกิฟเลยครับ ราคาพวกนี้ก็ไม่แพงอ่ะ ตามนี้ นี่ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งตรงนี้คืองูที่ลูกค้าจองไว้แล้ว ก็จะมีทั่วไปครับ เวลาที่งูพร้อมย้ายบ้านนะครับ เราก็จะย้ายมาอยู่โซนนี้ โซนบนก่อน ย้ายไปอยู่โซนบนก่อน โซนบนคืองูล้อมรอบคาบแล้วอะไรแล้ว ก็ย้ายไปอยู่โซนบน พอเริ่มกินแล้ว เราก็จะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้เนี่ยครับ หนึ่งมื้อหนึ่งมื้ออะไรเงี้ยครับ เราก็จะติ๊กไว้ อ่ะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย สามมื้ออย่างเงี้ย ตัวเนี้ยคือพร้อมย้ายบ้านแล้ว เดี๋ยวเราก็จะโทรไปอัปเดตให้ลูกค้าแล้วก็ย้ายบ้าน เนี่ยเข้ามารับ อันเนี้ยสองมื้อแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็เข้ามาดูได้ครับว่าตอนนี้ยังยังเหลืออยู่พอสมควร แล้วก็ของมันก็จะลงมาอย่างเงี้ยครับ เรื่อยๆนะครับ ก็ที่บ้านสัตว์ประหลาดนะครับ ตอนนี้เยอะมากพอสมควรนะครับ ก็ใครสนใจก็เข้ามาดูได้ครับ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้อยู่ข้างล่างวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็มี คิว อาร์ Code ติดต่อตรงนี้ นี่นะครับ ก็ลูกค้าก็กดสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปในไลน์บ้านสัตว์ประหลาดได้เลยครับ ในไลน์บ้านสัตว์ประหลาดเราจะส่งรูปงูอัปเดตแบบเนี้ยครับ พร้อมราคาพร้อมเพศไปให้ลูกค้าดูทุกๆวันเว้นวันเลยนะครับ ติดตามในนี้ช่องทางเดียวเลยนะครับ ณ เวลานี้นะครับ เพราะว่า Facebook เนี่ยมีปัญหาบ่อยนะครับ นอกจากเฟซส่วนตัวของผมนะครับ ก็ให้ติดตามช่องทางนี้เลยนะครับ มีปัญหาหรือว่าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมติดต่อเข้ามาได้นะครับ มีแอดมินคอยตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะซื้อตัวไหนหรือว่าอะไรเงี้ยลูกค้าก็แคปรูปที่เราส่งไปนะครับ แล้วก็ส่งกลับมาให้เราได้เลย เดี๋ยวเราก็จะจัดการทำระบบการจองทำอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็เข้ามาคุยกันได้สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ แต่ถ้าใครอยากมาดูที่ร้านนะครับ ก็จตุจักรพลาซ่าโซน ดี ซอย สิบ ห้อง ดี ห้าสิบสี่ นะครับ ร้านบ้านสัตว์ประหลาดนะครับ เปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึง ห้าโมงเย็นนะครับ ไม่เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ มาได้ทุกวันนะครับ เต็มที่นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากโทรมานัดก่อนก็โทรมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง แปด เก้า สอง แปด นะครับ เปิดทุกวันนะครับ ยินดีนะครับ ให้บริการเต็มที่นะครับ มีบริการจัดส่ง มีบริการทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับ อาหารอุปกรณ์ทุกอย่างมีให้ครบนะครับ เป็น one stop service นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ แล้วครั้งหน้าเราจะพาไปดูอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปนะครับ ช่วงนี้ขอดูแลลูกงูก่อนนะครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย